ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับคลิปนี้ผมพามาดูนะครับความหวานอ้อยกับราคาอ้อยนะครับปีนี้ปี หกสิบสามทับหกสิบสี่นะครับราคาอ้อยปีนี้ประกาศมาที่เบื้องต้น สิบ ซี ซี เอส นะครับ ราคา เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก ซี ซี เอส ละ ห้าสิบหก บาทต่อตันนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าวิธีการขายอ้อยเนี่ยมันจะขายกันได้หลายอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่เหมาซื้อในไร่ อ่าเหมาเป็นตันเหมาเป็นเปง อ่าก็ตกลงราคากันไปแล้วแต่อ้อยงามอ้อยไม่งามนะครับหลายๆคนก็สงสัยกันผมก็พยายามอธิบายก็มันก็ยังชาวบ้านหลายๆคนที่ปลูกกันใหม่นะครับก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้อย่างผมเองเนี่ยผมเป็นโควต้าโรงงานนะครับผมส่งไปถึงที่โรงงานน้ำตาลพิมายนะครับ มันก็เลย รายได้มันก็จะ มันก็จะได้หลายหน่อยนึงครับแต่ว่ามันจะมากว่าจะได้หมดเนี่ยมันก็ตัดอ้อยปีหน้าถึงจะได้หมดนะครับมันก็จะมีเงินโดยโดยรวมๆแล้วนะครับจะมีเงินความหวานเบื้องต้นเอาไว้ไปส่งความหวานเบื้องต้นสิบ ซี ที เอส ที่เก้าร้อยยี่สิบ ทางของเองหวานที่สิบสอง สิบสาม ซี ที เอส มันก็จะบวกไปอีก ซี ที เอส ละห้าสิบหกบาทก็บวกไปนะครับอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับพี่น้องดูตรงนี้ว่าอันนี้อันนี้คือหกเที่ยวนะครับที่ผมส่งอ้อยไปนะครับคือหกเที่ยวอันบนก็เที่ยวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับหกเที่ยว ที่นี่ความหวานเอ่ออันอันฝั่งซ้ายมือสุดฝั่งซ้ายมือสุดนี่เป็นน้ำหนักต่อรถนะครับน้ำหนักต่อรถรถสิบล้อครับแต่ผมใส่ไม่หลายผมใส่สิบสามตันสิบสี่ตันนะครับ ก็จะได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสิบสาม สิบสี่ตันเท่านั้นเองเพราะว่าใส่ก็ใส่ไม่เยอะเท่าไรนะครับเพราะว่าวิ่งไม่ไกลผมวิ่งหกสิบกิโลครับ แล้วที่นี่ ซี ซี เอส ก็คือความหวานนั่นเองนะครับพี่น้อง ซี ซี เอส ก็ช่องที่สองนะครับ ซี ซี เอส ที่เขาเขียนเอาไว้นั่นแต่ละรสหวานก็จะไม่เท่ากันนะครับรสแรกก็จะหวาน สิบสองจุดสี่ห้า รสหลังก็ สิบสามจุดหนึ่งห้า รสเอ่อรสที่สามก็เป็น สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด รสที่สี่ก็เป็น สิบสามจุดหกเจ็ด รสที่ห้าก็เป็น สิบสี่จุดสี่แปด รสที่หกก็จะเป็น สิบสี่จุดสองห้า แต่ว่ารสที่หกนี่เป็นการส่งรถเป็นอ้อยเป็นการส่งทีแรกนะครับเขาไล่จากอ่าไล่จากที่แรกขึ้นมาข้างบนนี่อันข้างบนนี่คือการล่าสุดอันวันวันที่ล่าสุดนะครับ นั่นคือ ซี ซี เอส มันที่รายได้รายได้เบื้องต้นต่อตันช่องกลางนี่ครับรายได้เบื้องต้นต่อตัน ที่เขาประกาศมาที่เก้าร้อย ซี ซี เอส ที่เอ่อไม่ใช่สิบ ซี ซี เอส ที่เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับอันนี้มันเป็นบวกกับบวกกับความหวานขึ้นมาสิบสี่สมมติอันสุดท้ายเนี่ยอันล่างสุดนี่นะความหวาน สิบสี่จุดสองห้า ซี ซี เอส ตันหนึ่งผมก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนั่นคือบวกความหวานแล้วนะครับพี่น้อง ที่นี่อย่างอย่างเช่นบางอันเนี่ย เขาซื้อกันในไร่หรือว่าโควต้าไม่ถึงโรงงานเนี่ยก็จะไม่มีก็จะไม่มีพวกนี้คือการซื้อขาดกันไปเองตั้งแต่ในไร่เราขายให้เขาตันละเจ็ดร้อยบ้านผมเดี๋ยวนี้ปีนี้ซื้อกันตันละเจ็ดร้อยก็จะไม่ได้จะไม่ได้ความหวาน อ่าไม่ได้เงินตามก็คือจบที่เจ็ดร้อยเลยพี่น้องขายสมมติว่าเปิดอ่าไปขายอยู่ที่โควต้าโควต้าเคนโควต้าไม่ถึงโรงงานอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะไม่ได้ ไม่ได้ค่าทางไกลบางทีเขาก็จะให้ค่าทางไกลเนี่ยเป็นค่าเหมือนเหมือนกับไปขายเข่าขายมันเราก็ขายเหยียบเบรกอย่างนั้นแหละครับแล้วแต่เขาจะให้เองเท่าไร ก็ไม่มีบินเราเองก็เรียกร้องไม่ได้เขาให้เท่าไรก็เท่านั้นนะครับค่าทางไกลอย่างปีนี้ของผมก็ได้ประมาณปีกายนี่ของผมตรงนี้นะครับได้สองร้อยบาทต่อตันเมื่อบวกค่า ค่าทางไกลสองร้อยบาทต่อตัน ไปก็จะได้อยู่ ประมาณสักพันสามพันสี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องทองอ้อยหวานสิบสี่นะก็จะมีเงินรัฐเงินเงินรัฐบาลช่วยอ้อยไฟนี่จะไม่ได้ของผมนี่ตัดอ้อยไฟทั้งหมดเลยนี่หกรถนี่คืออ้อยไฟทั้งหมดจะไม่ได้เงินรัฐบาลช่วยเลยปีนี้เพราะว่าเขาไม่ชอบอ้อยไฟเขาไม่ให้เองจุดไฟนะครับเพราะว่ามัน ค่า พี เอ็ม จุดสองห้าตอนนี้ก็ยังไม่เขายังไม่เข้มงวดเท่าไรก็จุดตัดไปก่อนบ่อนไหนมันโลกเดี๋ยวบ่อนไหนแต่เวลาเขาเข้มงวดมาเองก็ไปตัดบ่อนที่มันไม่โลก ครับพี่น้องพี่คลิปนี้ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ดูเดี๋ยวผมจะพาดูนี่ไอช่องอีกช่องนึงครับตรงนี้ครับอีกช่องที่มีแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดนี่มันเป็นราคาประเมินอันนี้เขาไม่ได้ประเมินแล้วครับเป็นราคาสดเลยมันเป็นราคาจริงราคาประเมินจึงเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดไม่ได้ใช่อันนี้เขาก็เลยใส่ศูนย์ศูนย์ศูนย์มาเพราะว่ามันไม่ยังมันนี่ไม่ใช่ราคาประเมินมันเป็นราคาที่เราจะได้เป็นรายได้เบื้องต้นนะครับยังไม่บวกค่าทางไกลไม่บวกค่า รัฐบาลช่วยไม่บวกอะไรอย่างงี้แต่พี่น้องเห็นหมดเนี่ยของผมเนี่ยเป็นอ้อยไฟ ก็โดนหักอีกสามสิบบาทจากราคาที่เห็นต่อตันนะครับ ที่นี่ต่อเที่ยวรถก็อยู่ทางหลังสุดนี่ขวามือสุดนี่ต่อเที่ยวรถว่า อ่าผมส่งไปอ้อยไปสิบ สิบสามตันนั้นล่างสุดเนาะยกตัวอย่างล่างสุดแล้วกัน สิบสี่ตันนี่เป็นเงินตันละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทแล้วก็ต่อเที่ยวรถนี่ก็ได้อยู่ หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทนี่นะครับประมาณนี้ครับ ก็คือรวมรวมสารพัดอย่างแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสักพันสี่พันสี่กว่าอ้อยไฟส่งโรงงานถึงโรงงานนะครับไม่ใช่โควต้าเคนแล้วก็ไม่ได้ขายสดในไร่ถ้าขายสดในไร่ก็จบเลยพี่น้องได้เจ็ดร้อยก็ได้เจ็ดร้อยจบไปเขาก็ไปได้เงินตามเงินอะไรก็เป็นค่าลงทุนของเขาไป ครับพี่น้องครับจะเร่งจะแหงจะเร่งอ้อยจะราคาตกราคาดีเราทำอ้อยให้ดี มันจะได้ครับพี่น้องมันจะผ่านมันมันไม่เหมือนกับพวกมันพวกกระโพดดอกทำอ้อยให้ดีๆมันแรงก็ช่างมันให้มันได้หลายๆ
ครับถ้าใครมีน้ำก็ทำยศน้ำไป
ขอบคุณครับยศน้ำอย่างดีเลยครับอ้อยยศน้อยน้ำยศแต่ผมจะถ่ายให้ดูวันหลังก่อนวันนี้โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีทำคลิปไม่ค่อยได้ปกติผมจะลงคลิปยาวเหยียดได้แหละเรื่องการอ้อยนะแต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์มันเสียมันทำคลิปไม่ได้อ้อยน้ำเขาตอนนี้ไร่ละประมาณสิบแปดตันยี่สิบตันเขตผมอยู่นี่เขาทำไม่ทำหลายครับห้าไร่แปดไร่สิบไร่แล้วแต่คน มีกำลังแล้วเขาก็ทำเป็นน้ำยศมันได้หลายพี่น้องก็ทำเป็นน้ำยศมีน้ำบ่อนึงก็ทำได้ประมาณสักสิบไร่ห้าไร่ก็ทำให้มันดีๆได้ดีๆมันก็จะได้สู่กับราคาที่มันตกต่ำได้แล้วก็จะสู้ได้สู่ก็เวลามันแรงก็ได้หลายเองมีน้ำให้มันถ้าไปทำตามธรรมชาติมันก็ไม่ค่อยได้คือเก่าเลยพี่น้องทำน้อยๆแต่ว่าทำให้ได้ดีๆทำให้ได้แน่นๆครับเดี๋ยวผมจะพาดูอ้อยน้ำยศที่เขาได้กันหลายๆเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆเลยสิบไร่เขาก็ขายได้เป็นแสนนะครับพี่น้องปีนี้แล้วปีหน้าอ้อยจะแพงกว่านี้อีกเด้อปีที่แล้วผมก็บอกเลยว่ามันจะแพงมันก็ย้อนไปดูได้ครับปีนี้ก็จะแพงอีกปีหน้าก็จะแพงอีกครับขอบคุณ